สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรา มาคุยกันดีกว่านะครับ เนื่องจากอย่างที่ รู้ๆกันนะครับ ว่าเกิดโรคระบาด ช่วงนี้หนักเลย ก็เลยไปไหนไม่ได้ครับ นึกขึ้นได้ก็ มานั่งอัดวิดีโอ เล่าอะไรให้กันฟังดีกว่านะครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดโรคระบาดเนี่ย ผมก็สังเกตนะครับว่า ไม่ค่อยมีใครพูดถึงพระกริ่งเท่าไหร่นะครับ ทั้งๆที่พระกริ่งเนี่ยครับ เคยเป็นพระที่ใช้รักษาโรคมาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ตอนนั้นเกิดอหิวาตกโรคระบาด พระสงฆ์นะครับ ในกรุงเทพนะครับ ก็เจริญพุทธมนต์และนำพระกริ่งเนี่ย มาทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมรอบพระนครนะครับ ตอนนั้นแล้วก็ นำน้ำพุทธมนต์บางส่วน แจกจ่ายให้ข้าราชบริพารและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ เพื่อไปประพรมไปดื่มกินเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะว่าเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ การแพทย์การอะไรก็ไม่มีแบบนี้วัคซีนนี่ไม่ต้องพูดถึง ก็มีสิ่งเดียวก็คือที่พึ่งทางใจนะครับ ตอนนั้น เนี่ยครับก็เลยมานึกถึงเอ๊ะ พระกริ่งไม่มีใครพูดถึง วันนี้ก็เลยนึกอยากจะพูดถึงพระกริ่ง พระกริ่งมาเล่าให้กันฟังดีกว่านะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็ใครจะนำไปใช้ได้บ้าง ลักษณะของพระกริ่งเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยพระกริ่ง อันนี้เป็นพระกริ่งของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ กฐินปีห้าเจ็ดนะครับเนี่ย ลักษณะของพระกริ่งก็คือเราจะเห็นพระหัตถ์ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายมือเนี่ย ท่านจะถือเหมือนเหมือนเหมือนหม้อน้ำมนต์หรือหรือพระอบน้ำมนต์สักอย่างนะครับ แล้วก็ พระหัตถ์ด้านขวา จะแตะที่หัวเข่านะครับ ก็คล้ายๆลักษณะปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัยก็คือปางชนะมารนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่าง จุดเด่นของพระกริ่งเลยก็คือ รอบฐาน จะมีเขาเรียกว่า กลีบบัว บัวคว่ำบัวหงายนะครับ เนี่ย นับได้จะมีทั้งหมด เจ็ดคู่ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นพระกริ่งทั่วไปนะครับจะมีเจ็ดคู่ แต่ถ้าเกิดเป็นพระกริ่งปวเรศเนี่ยครับ จะเพิ่มบัวด้านหลังอีกหนึ่งคู่เป็นแปดคู่ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของพระกริ่งปวเรศเลยนะครับ แต่องค์นี้ไม่ใช่พระกริ่งปวเรศนะครับ นี่เป็นของพระกริ่งทั่วไป ก็มีบัวเจ็ดคู่ เนี่ยครับ พระกริ่ง ก็ อ่าเนี่ยลักษณะของนี่ครับ พระกริ่งปวเรศจะมีบัวด้านหลัง นะครับ คู่อีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้า เจ็ดคู่ แต่องค์นี้ไม่ใช่พระกริ่งปวเรศนะครับ เป็นล้อพิมพ์ ครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่า คนที่เก็บพระเครื่องเครื่องรางของขลังแล้วก็ชอบสะสมเนี่ย ต้องมีพระกริ่งอย่างน้อย ผมคิดว่าอย่างเขาว่าหนึ่งองค์นะครับ คนละหนึ่งองค์ ก็เลยอยากมาพูดคุยเรื่องพระกริ่งดีกว่า แต่เนี้ยมาพูดถึงประวัติของพระกริ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่บ้านเราทำสร้างพระกริ่งที่แรกนะครับ จริงๆทางจีนทิเบตก็คือทางนิกายมหายานนะครับ เขา นับถือพระกริ่งเนี่ยมากครับ ก็ถ้าสังเกตเราไป วัดวัดทางวัดทางจีนนะครับ ทางมหายานเนี่ย จะเห็นพระพุทธรูปเนี่ยสามองค์เรียงกันอยู่ ตรงกลางเนี่ย ก็เป็นพระศากยมุนีพระพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกับกับเราเนี่ยครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้า ก็คือพระกิ่งนั่นเอง ครับ ทางซ้ายมือก็เป็นพระอ่าเขาเรียกพระ อมิตาภพระพุทธเจ้านะครับ พระกิ่งเนี่ยหรือพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าเนี่ย ทางมหายานนะเขาจะนับถือมาก เพราะว่า คือโดดเด่นในเรื่องรักษาโรคป้องกันภัย แก้ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับแล้วมาแล้วยิ่งช่วงนี้ครับเกิดโรคระบาดเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันครับ เพราะว่าจีนตัวเนี้ย โรคระบาดเนี่ยหายเงียบไปแล้วครับไม่ไม่มีไม่มีข่าวแล้ว ก็อาจจะเป็นที่ ท่านบูชาพระกิ่งก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่เขาฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ <coughs> แล้วพอมาบ้านเราเนี่ยที่มีหลักฐาน ในการสร้างพระกิ่งแบบ ที่มีหลักฐานยืนยันแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็คือพระกิ่งปาวเรศ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ คือสมัยรัชกาลที่ห้า สร้างที่วัดบวรนะครับ โดย สมเด็จ พระมหาสมณเจ้านะครับ กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นพระสังฆราชองค์ที่แปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เราด้วยนะครับ สถิตณวัดบวรนิเวศวรวิหารนะครับ เป็นผู้สร้างพระกิ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยองค์แรกเลย แล้วก็ต่อมาที่มีชื่อเสียงสืบต่อมาในการสร้างพระกิ่งนะก็คือพระ สมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์นะครับ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ย จุดเริ่มต้นที่ท่านสนใจในการสร้างพระกิ่งเลยนะครับ ก็คือ ช่วงที่ท่านเป็นพระพระลูกวัดนะครับ ก็พระอุปัชฌาย์ของท่านนะครับ ก็คือสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ท่านได้ป่วยเป็นอหิวาตกโรค ตอนนี้กรม พระยา วชิรญาณวโรรสนะครับ เสด็จมาจากวัดบวรเพื่อมาเยี่ยมอาการป่วยของสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ก็เลยเห็นพระวรรณรัตน์แดงเนี่ยป่วยเป็นอหิวาตกโรคด้วย ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ย เคยเห็นกรมพระยาปวเรศที่วัดบวรเนี่ยใช้พระกิ่งนะครับ ทำน้ำพระพุทธมนต์เพื่อรักษาให้กับชาวบ้านใกล้ๆวัดนะครับ ที่มาหาท่านนะครับ ปรากฏว่า ว่าหายนะครับ กรมพระยาวชิรญาณวโรรสน่ะ ก็เลยมีดำรินะครับ จะนำพระกริ่งเนี่ย คือนำพระกริ่งนะครับ มาทำน้ำพระพุทธมนต์ให้พระวรรณรัตน์แดงได้ดื่ม แล้วก็ได้ได้อาบดื่มกินนะครับ ปรากฏว่า พระวรรณรัตน์แดงนะครับ ก็หายจากอหิวาตกโรคเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเหตุการณ์เนี่ย สมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านเห็นเหตุการณ์แล้วก็ท่านอยู่ในเหตุการณ์นั้นตลอด ก็เลยฝังใจท่านนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ย สมเด็จพระสังฆราชแพรก็ สะสม ค้นหา ตำราพระกริ่งต่างๆ ท่านจะรวบรวมทั่วไป ถ้าท่านรู้ว่าที่ไหนมีตำราการสร้างพระกริ่งเนี่ย ท่านก็จะเก็บรวบรวมไว้ แล้วก็จนท่าน ท่านมาสร้างพระกริ่งเองที่วัดสุทัศน์นะครับ จนสืบกันมาถึงทุกวันนะครับ พระกริ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ต้องเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อนวโลหะ นวะก็แปลว่าเก้านะครับ ก็คล้ายๆก็คือนำโลหะทั้งเก้าชนิดมาผสมหลอมรวมกัน แล้วหล่อเป็นพระกริ่งนั่นเองนะครับ ก็มีคร่าวๆก็มี ทอง มีเงิน มีประหลอด อ่า แล้วก็มี สังกะสี เจ้าน้ำเงิน ทองแดงบริสุทธิ์อะไรพวกนี้รวมแล้วนวะ นวโลหะคือโลหะทั้งเก้าชนิดนะครับ มาหล่อรวมหลอมเป็นพระกริ่ง ส่วนพระกริ่งเนี่ย ที่เรา ทางมหายานเขาเรียกว่าพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้านะครับ ก็ แปลว่า ครูทางด้านเภสัช ก็คือ ทางด้านพยาบาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนรู้แค่ว่าพระกริ่งเนี่ย เป็นพระที่รักษาโรค แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระกริ่งเนี่ย ถ้าใครบูชาเนี่ย จะมี เขาเรียกว่ามีพุทธานุภาพมากกว่านั้นเยอะนะครับ ตามที่ท่านท่านได้อธิษฐานตัวท่านเองไว้ว่า ถ้าใครบูชาหรือเอ่ยพระนามท่านเนี่ย จะมีผิวพรรณผ่องใสเฉลียวฉลาด จะมีทรัพย์สินเงินทองโภคทรัพย์มากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มีโชคมีวาสนา มีปัญญาดี ก็เป็นผู้หญิง ถ้าอยากเป็นผู้ชายอธิษฐานจิตชาติหน้าก็จะได้เป็นผู้ชาย ลักษณะ การที่บูชาพระกริ่งนะครับ ในพุทธคุณ ที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะครับ เรียกพระคุณอีกสิบสองประการของท่านนะครับ คือพระพุทธเจ้าทางมหายานนะครับ ที่มาของ ของพระไภสัชยคุรุเนี่ย คือครั้งหนึ่งสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้า เสด็จอยู่ที่เมืองอะไรสักแห่งจำไม่ได้นะครับ ก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อยากจะให้พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมเทศนาเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้า ในในอดีตนะครับพระพุทธเจ้าก็เลยเอ่ยพระนามว่า มีพระไภสัชยคุรุตเนี่ย ท่านอธิษฐานตัวนะครับว่า ถ้าท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์หรือเป็นบรรลุบรรลุพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านจะยังไม่ไม่ปรินิพพานก็คือท่านจะอยู่เป็นเหมือนโพธิสัตว์คอยดูแลถ้าใครเอ่ยนามถึงพระองค์เนี่ย ก็จะมาช่วยขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายอะไรหรือก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยสรรเสริญคุณสิบสองประการของ พระไภสัชยคุรุตนี้ด้วยแต่เนี้ยทางมหายานทำไมถึง ถึงมานับถือเรื่องพระไภสัชยคุรุตเนี่ยครับ ก็อย่างที่ทราบว่าของเราบ้านเราเนี่ยเป็นนิกายหินยาน หินยานก็คือนี่เป็นเถรวาทนั่นเอง เถระก็คือเป็นพระผู้ใหญ่นะครับเถระวาทวาทคือวาจาโอวาทอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเถรวาทหรือหินยานของเราเนี่ย จะเป็นการ นิกายที่ คือดั้งเดิมที่สุดนะครับการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกเลย ดั้งเดิมคือแบบ แต่ว่าทางมหายานเนี่ย ก็เนื่องจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรา ชำระกันมาหลายครั้งแล้วก็อาจจะมีมีแตกเป็นนิกายแตกนิกายไม่ใช่ว่าแตกพระพุทธเจ้านะครับ ก็เหมือนกับ มีธรรมะหรือธรรมวินัยบางข้อเนี่ยเห็นไม่ตรงกันนะครับก็เลย ก็เลยแยกแยกแยกกันไปอีกนิกายหนึ่ง ทางนิกายมหา มหายานเนี่ยจะเชื่อในทางพระโพธิสัตว์ในการบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ก็เลยเชื่อถือทางด้านพระพระเจ้าคุรุเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างมาก แล้วก็สร้างเป็นพระกิ่ง จนมาถึง มานิยมบ้านเรานะครับ แล้วทางเขมรก็มีนะครับทางเขมรทางเขมรก็สร้างพระกิ่ง อุบา อุบาเกงพระกิ่งหนองแซพระกิ่งตั๊กแตนอะไรพวกนี้ทางทางเขมรทางเขมรเนี่ยสร้างมาก่อนเราพระกิ่งนะครับ แล้ว มีทางสายนึงเชื่อกันว่าพระกิ่งทางเขมรเนี่ย มีอิทธิพลให้สมเด็จพระกรมพระยาปวเรศเนี่ยมาสร้างพระกิ่ง ปวเรศด้วยเพราะว่าเนื่องจากมีเจ้านายของทางเขมรนะครับมาบวชที่ที่วัดบวร ในช่วงที่กรมพระยาปวเรศท่านอยู่นะครับ ก็คิดว่านะครับว่าอาจจะได้ได้แบบหรือก็ได้สูตรในการในการสร้างพระกิ่งเนี่ยมาจาก ทางเขมรด้วยนะครับ แล้วสมเด็จพระ กรมพระยาปวเรศก็เลยมา ดัดแปลงพระกิ่งของของ พระกิ่งปวเรศอ่ะมีบัวให้แตกต่างกับพระกิ่งทางของของเขมรเขานะครับ แต่ สมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับ เคย ได้ยินกรมพระยาปวเรศท่านท่านบอกว่าจริงแล้วพระกริ่ง ของเราเนี่ย ก็มีตำรามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วด้วยด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือของสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วนะครับตำราการสร้างพระกริ่ง อันนี้ก็เป็น เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอ่าแล้วแต่ท่านจะ นำไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันหรือหรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ บอกกันได้นะครับ อันนี้ผมศึกษามาก็รู้ประมาณนี้ แต่เนี้ย เวลาเราจะใช้หรือบูชาพระกริ่งเนี่ย คือหลักเลยคือใช้ทำน้ำมนต์นะครับ ใช้ทำน้ำมนต์ ถ้าเกิด ทุกบ้านท่านมีเนี่ย ตอนนี้ผมว่า นอกจากเราดูแลตัวเองแล้ว ป้องกันตัวเองดีแล้วเนี่ยครับ ล้างมือใส่แมสตลอดแล้วเนี่ย อย่างคนในบ้านเรา เราอยากเวลาเขาออกไปข้างนอกเราก็เป็นห่วงเขาใช่ไหมสมมติมีลูกมีภรรยาอะไรเงี้ย เราก็ อ่าถ้าเรามีพระกริ่ง อย่างน้อยก็เสริม เสริมทั้งด้านจิตใจนะครับ ว่าให้พระกริ่งรักษาโรคบูชาโรคก็ทำให้ ทำประพรมที่บ้านหรือให้ลูกให้เมียญาติพี่น้องเนี่ยอาบก็ได้นะครับ ส่วนการทำน้ำมนต์ก็คือนำพระกริ่งเนี่ยครับ แช่ในขันน้ำมนต์เลย แล้วก็ทำน้ำมนต์ ดื่มกินใครไม่ดื่มก็ประพรมหรืออาบก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยว ทำให้ดูกันเลยว่าทำผมก็ทำ ยังไม่ได้ทำเหมือนกันทำเลยดีกว่า อ่าเนี่ยขัน อ่า เนี่ยนะ ก็ ใส่น้ำเลยครับ น้ำดื่ม ทำกันสดๆเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เนี่ยครับ ครับ ตอนนี้ เสร็จแล้ว องค์นี้เดี๋ยวผมตั้งไว้เป็นองค์ประธานดีกว่าครับไม่ไม่ได้แช่องค์นี้ ก็ นี่พระกริ่ง นี่พระกริ่ง ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็พูด กันถึงเรื่องพระกริ่งแล้วก็ อันนี้เป็นพระกริ่ง นี่พระกริ่งหลวงพ่อเดิมนะครับสร้างปีสามหกเป็นเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขันน้ำมนต์เลย ใส่ไปเลยครับ แช่พระกริ่ง แล้วก็ มีกี่องค์ก็ ก็ใส่หมดเลยครับ อ่านี่ก็พระกริ่งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าพระกริ่งที่เราฉลองพิพิธภัณฑ์หรือเจดีย์วัดหนองโพนะครับ อ่าสร้างปีห้าแปด ห้าแปดห้าเก้านะครับ เป็นพระกริ่งเนื้อนวโลหะนะครับอันนี้ เอาตอนนี้มีอีก เยอะครับหลายองค์ใส่ทีเดียวเลย ก็ อันนี้พระกิ่ง พระกิ่งนครสวรรค์นะครับคนนครสวรรค์เนาะก็ต้องมีพระกิ่งนครสวรรค์ เนี่ยอันนี้เนื้อนวโลหะเหมือนกันนี่ออกวัดเขากบนะครับเนี่ย ครับใส่เลยครับ แช่เลย แล้วก็กิ่งวัดบวรไม่มีกิ่งปวเรศไม่มี กิ่งวัดสุทัศน์ก็ไม่มีแต่มีพระชัยครับพระชัยของวัดสุทัศน์ สร้างปีห้าห้าเป็นพระชัยวัดนะครับ ก็อนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ มีพระชัยแล้วใส่พระชัยไปก็ได้ ก็อีกครับ โอ้นี้ พระกิ่งเจ้าสัว เจ้าสัวเยาวราชนะครับออกวัดไตรมิตร เนื้อนวะ นี่ก็เนื้อนวะโลหะเหมือนกัน นวะโลหะใส่เลยครับ อืม มายังไม่หมด อ่านี้ พระกิ่งพระธรรมสิงหบุราจารย์นะครับก็คือของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับ ข้างหลังเขียนว่าเจริญพรนะครับนี่ใส่เลยครับ โอ้ยังเหลืออีกครับ นี่ อันนี้พระกิ่ง นี่ เขาเรียกพระกิ่งยอดฉัตรของหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับนี่พระกิ่งยอดฉัตรผมก็ใส่ด้วย อ่า นี่ก็มี พระชัยวัฒน์ พระชัยวัฒน์ยอดฉัตรอ่าออกรุ่นเดียวกับพระกิ่งยอดฉัตรของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับใส่ด้วย อันนี้ อีกองค์หนึ่งองค์สุดท้าย อ่าเนี่ยครับเป็นพระกิ่งพ่อหลวงนะครับผมก็ใส่ไปด้วย ตอนนี้เราก็ อาราธนาอธิษฐานจิตเลยครับ <coughs> งั้นทำกันเลยเนาะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุข้าพเจ้านายเปรมแข็งขัน ขออาราธนาบารมี ของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ปวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดังมีพระกิ่ง พระพุทธเจ้าพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้า องค์เป็นประธาน <coughs> ขออำนาจของพระไภสัชยคุรุหรือพระกริ่ง ของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญลงน้ำมนต์นี้ ขอบารมีของหลวงปู่หลวงพ่อและพระไภสัชยคุรุ ขอจงขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายลางร้ายอันใด โรคภัยไข้เจ็บ ขอจงขจัดปัดเป่า อย่าได้มาแผ่วพาน ขอให้ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย โรคภัยไข้เจ็บนี้ ออกจากสังฆมณฑล ออกจากนี้ด้วยเถิด สาธุ ก็แล้วก็อธิษฐานเอานะครับ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วก็กินเลย กินให้ดูเลยครับ ใครไม่กินก็ปะพรมก็ได้นะครับ ใครไม่กินก็นำมาปะพรมรอบบ้านก็ได้นะครับ หรือเราทำเงี้ยแล้วนะครับ ก็ <coughs> เอาน้ำเนี่ย ถ้าเกิดมีโอ่งหรือมีถังใส่น้ำก็ใส่น้ำก็ได้ครับ จะได้อาบกันทั้งบ้าน แล้วก็ปะพรมรอบบ้านด้วยก็ได้ ก็ได้เป็น ก็เรียกว่าจะได้เป็นกำลังใจ เป็น เป็นสิริมงคลนะครับ หรือเวลาอาบน้ำนะครับ หยดลงใส่ขันที่เราอาบน้ำ หรือล้างหน้าทุกเช้าเนี่ยก็หยดใส่ ใส่ขันล้างหน้าตอนเช้าทุกเช้าก็ได้ครับ <coughs> เนี่ยครับ ก็คือจบแล้วครับ พระกริ่ง โหวันนี้จัดเต็มจริงๆ ขอบคุณมากครับ โอเคดีครับ ครับ เมื่อเช้านี้ได้นำน้ำมนต์ที่ทำเมื่อคืนเนี่ยครับ พรมหน้าบ้าน พรมในบ้าน แล้วก็หลังบ้าน แล้วก็นำน้ำมนต์นะมาอาบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเรายัง ยังขาดเหลือในเรื่องพระกริ่งไปอีกบางช่วงบางตอนนะครับ ก็เลยจะมาเล่าเสริม อย่างหนึ่งเลยคือลักษณะของการน้ำนำน้ำมนต์เนี่ยไปอาบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีทั้งเป็นฝักบัวแล้วก็เป็นใส่ถังอาบน้ำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดบ้านไหนที่มีโอ่งหรือมีถังใส่น้ำอาบเนี่ยไม่มีปัญหาก็นำน้ำมนต์ที่เราทำไปใส่ในถังหรือในโอ่งได้เลย ส่วนบ้านที่เป็นฝักบัวนะครับ ตอนนี้ก็ให้เราอาบน้ำชำระล้างร่างกายปกติเลยครับ แต่ว่าจนคือก่อนที่จะเช็ดตัวนะครับ คือพูดง่ายๆคือขันสุดท้ายก่อนที่จะเช็ดตัว ก็ให้นำขันน้ำมนต์มาอธิษฐานแล้วก็ราดตัวเป็นขันสุดท้ายนะครับ การล้างหน้าก็เช่นกัน แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือทำไมต้องเป็นกิ่ง ทำไมต้องเป็นกิ่ง ทำไมต้องบรรจุกริ่งไว้ข้างใน เรื่องนี้ก็คืออย่างที่ทราบนะเรารับอิทธิพลมาจากทางพระกริ่งจีนทิเบตไงครับ เพราะทางจีนทิเบตเนี่ยเขามีการสร้างสร้างพระกริ่งกันอยู่แล้ว ก็มีบรรจุกริ่งอยู่แล้ว เราไปรับอิทธิพลเข้ามาก็เลยก็ก็มีกิ่งมาด้วยครับ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทราบกัน แต่ส่วนทำไมทางจีนทิเบต หรือว่าทางมหายานเนี่ยถึงสร้างพระแล้วบรรจุกิ่ง เราถ้าใครเคยไปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเวลาพระทางจีนทิเบต หรือว่าทางมหายานนะครับ ไม่ต้องไปถึงนู่นก็ได้ครับ ทางบ้านเราก็มีครับ ก็จะมีการเคาะไม้สั่นกระดิ่งนะครับ เป็นจังหวะเวลาสวดมนต์ หนึ่งเลยก็คือ เพื่อให้จังหวะ ในการสวดมนต์ให้พร้อมเพรียงกันแล้วก็คล้องจองกันนั่นเองนะครับ สองก็คือ เวลาเราสวดมนต์เป็นบทยาวๆเนี่ยแน่นอน พระเนี่ย ไม่ได้มีสมาธิจิตหรือว่าจิตจดจ่อเหมือนกันทุกรูปนะครับ อย่างเช่นพระใหม่ๆเงี้ยอาจจะแบบ คิดฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ พอสวดสักพักนึงก็ไปคิดเรื่องอื่น แต่ในการเคาะไม้หรือว่า สั่นกระดิ่งนะครับ เป็นการเรียกดึงสติ ดึงสติในการคิดไปเรื่องอื่นนะให้กลับมา จดจ่ออยู่กับเรื่องสวดมนต์ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนทางพราหมณ์ฮินดูนะครับ มีความเชื่อว่า เวลาเคาะระฆัง สั่นกระดิ่งเนี่ย เสียงระฆังหรือเสียงเสียงกระดิ่งนั้นนะครับ จะนำพา สิ่งที่เราขอพรที่เราขอเนี่ย ไปบอกกับพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งนี้เป็นความเชื่อของทางพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะมีอิทธิพลทางจีนทิเบต แล้วก็ทางบ้านเราด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างเราคิดดูครับบางทีจีนทิเบตก็มีพระกิ่งองค์เล็กๆนะครับ ที่บูชาที่บ้านอ่ะ หรือว่าของเราก็มีพระกิ่งเล็กๆเหมือนกันที่บูชาที่บ้าน อย่างเช่นเวลา เราสวดมนต์ภาวนา เราเกิดเรื่องทุกข์ร้อนใจอันใดอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะขอพรพระใช่ไหมครับ พอเราขอพรเสร็จเราก็สั่นสั่นกระดิ่งหรือเขย่าพระกริ่งนั่นเองนะครับ เพื่อ เหมือนเป็นลักษณะคือเชิงสัญลักษณ์นะครับ ว่าให้รับรู้ว่าอ๋อลูกได้ขอพร กับพระพุทธเจ้าหรือเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือบูชานะครับ ลักษณะมันเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนคำว่ากริ่ง ที่สมเด็จพระสังฆราชแพรท่านได้ให้ความหมายไว้นะครับ ก็คือ แปลว่าเหมือนกับคำอุทานที่เกิดขึ้นก็คือ กึงกุสโรนะครับ คือมีประวัติก็คือ มีพระรูปหนึ่งนะครับ ไปปฏิบัติ ธรรมในป่านะครับ องค์เดียวนะครับ ตอนนี้ก็ ปฏิบัติหนักเข้าท่านก็เกิดเหมือนเกิด เกิด มองเห็นธรรมหรือว่าได้สัมผัสกับธรรมะอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งแล้วก็รู้สึกเกิดปิตินะครับ ท่านก็เลยอุทานว่า กึงกุสโล ก็คือความหมายคือแปลว่า กุศลอะไรหนอ เราได้กุศลอะไรหนอทำไมถึงปิติเช่นนี้อะไรครับ สุดท้ายพระองค์นั้นก็คือ เขาเรียกว่าได้ ว่างเปล่าได้ความว่างเปล่า ว่างเปล่าความละความยึดมั่นถือมั่น ก็คือนิพพานนั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็คือความหมายที่พระกิ่งที่ผมอยากจะเสริมไป ก็เรื่องพระกิ่งก็ มีจบแค่นี้ครับก็ขอให้ทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ โอเคขอบคุณมากครับ